ก็พร้อมเนาะ
อ่ะ
อ่ะพี่มิกกี้ครับกับโพสต์ที่เราก่อนหน้านี้หลายๆคนตกใจ
สวัสดีนะคะพี่พี่ๆทุกคน
ค่ะ
อัปเดตอาการหน่อย
สวัสดีค่ะ
หลายคนตกใจเกิดอะไรขึ้น
ครับเป็นอะไร
หนูเป็นติดเชื้อในกระแสเลือด
เออ
ตอนแรกอ่ะคุณหมอไม่บอก ตอนแรกคุณหมอไม่กล้าบอกว่าติดเชื้อในกระแสเลือด เพราะว่าคุณหมอคิดว่าคุณหมอกลัวว่าหนูจะกลัว
อ่า
คุณหมอก็เลยบอกว่าเหมือนแบบว่าค่าค่าอักเสบของของเลือดเหมือนเหมือนอะไรนะ ค่า
ค่าเลือดต่ำอะครับ
ค่าค่าอักเสบของเลือดเนาะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติ
แต่จริงๆแล้วมันก็คือคุณหมอมาเฉลยอีกวันหนึ่งว่าเป็นติดเชื้อในกระแสเลือด แต่ว่าคืนนั้นนะคะคืนที่คืนที่ผลเลือดออกอ่ะหนูเข้า ไอ ซี ยู เลย ลากเข้า ไอ ซี ยู เลย แล้วก็วันนั้นคิดว่าไม่รอดแล้ว
เรารู้สึกได้ด้วยตัวเองเหรอคะว่าเราจะแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไหวแล้วค่ะ คือใจอ่ะสู้ใจสู้มาก เพราะว่าตอนนั้นน่ะคือร่างกายหนูอ่ะตาเหมือนเหมือนตามันจะหลับไปประมาณสามรอบอะค่ะ คือตาจะหลับไปสามรอบแล้ว แล้วก็ใจหนูอะสู้มาก คือสู้มากหนูก็ลืมตาสู้ขึ้นมา เสร็จแล้วหนูก็เริ่มหนูก็มองไปที่เพดานเหมือนเหมือนเพดานโรงพยาบาลนะคะมันค่อยๆหมุนแบบช้าๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หนูก็รู้สึกว่าเหมือนตามันจะหลับลงอีกแล้วตัวมันชาไปหมดเลยอะค่ะ ตอนนั้นไข้สี่สิบไข้สี่ไข้สี่สิบเลยอะไรเงี้ย มันเหมือนเหมือนร่างกายเรามันต้านมันสู้กับไวรัสแบบหนักมากอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนั้นร่างกายเราวีคมากๆเลยอะไรอย่างงี้ หนูก็เลยหันไปถามพยาบาลว่าพี่คะพี่ได้ฉีดยาอะไรให้หนูหรือเปล่า เพราะว่าเพราะว่าตอนนั้นน่ะ คือถ้าหนูหลับตา หนูมีสิทธิ์ที่จะหลับไปเลยอ่ะ เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ฉีดยาอะไรให้หนูเลยเขาไม่ได้ฉีดยาอะไรให้หนูเลยหนูบอกว่าแบบหรอคะ แล้วมันก็มีเหมือนแบบเฮือกสุดท้าย แบบที่ตาจะปิด หนูก็สู้ด้วยการแบบลืมตาขึ้นมาอีกหนึ่งครั้ง หนูคิดว่าถ้าวันถ้าครั้งนั้นน่ะ หนูไม่เลือกที่จะลืมตา
อาจจะไปเลย
อาจจะไม่รอด
แล้วตอนนั้นน่ะเราสื่อสารอะไรได้ปกติเลย
หนูอ่ะยังขอบคุณแบบว่าขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกแบบทุกว่าไม่รู้ว่าแบบอะไรก็ตาม ที่ยังทำให้หนูพูดได้ตอนแรกอะค่ะ อันนี้แบบว่าตอนแรกเนี่ย คุณหมออะเขาบอกว่าให้เอาโทรศัพท์อะไปไว้ ไกลๆแต่หนูว่าขออนุญาตหนูบอกว่าหนูขอเถอะขอโทรศัพท์ไว้ใกล้ตัวหนู เพราะว่าเผื่อว่ามันเกิดอะไรฉุกเฉินนะคะเพราะตอนนั้นไม่มีใครอยู่กับหนูเลย
เพราะ ไอ ซี ยู มันไม่ได้
ไอซียูเข้าไม่ได้ หนูบอกว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหนูอะหนูยังได้โทรหาแม่ว่าแบบเออแบบเราไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยพอหลังจากที่ออกมาจากห้องนั้นก็โทรลาทุกคนเลย
หลังอันคืออยู่ห้อง ไอ ซี ยู คืนนั้นคืนเดียวแล้วก็ออกมาเหรอครับวันรุ่งขึ้น
เอ่ออยู่ประมาณสามสี่ชั่วโมงค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ได้ออกมา
แล้วก็ได้ออกมา
ออกคืนนั้นเลย
ออกมาคืนนั้นเลยแต่ว่าต้องต้องเฝ้าดูอาการตลอดทั้งคืนนะคะต้องเฝ้าดูอาการหนูนอนโรงพยาบาลไปประมาณห้าคืนค่ะ
โทรหาทุกคนนี่คือเป็นการเรา
บอกลาโทรหาคุณแม่ก่อนโทรหาคุณแม่แล้วก็โทรหาน้องกเนต
ตอนนั้นเรา
แล้วก็โทรหาเตยยี่แล้วก็โทรหากันเนอร์
แล้วเขาไม่ตกใจหรอกครับเพราะว่าเราป่วยเข้าโรงพยาบาล ไอ ซี ยู อย่างเงี้ยเขาแบบ
ตกใจทุกคนตกใจ ก็มีแค่สี่คนที่โทรไป ใช่ค่ะเพื่อนสนิท กันเนอร์เตยยี่คุณแม่กเนต
แล้วตอนนี้
สรุป
ตอนนี้คือถือว่ากลับมาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่ามีอะไรที่ต้องระวังอีกสำหรับอาการป่วยที่เราเป็นอยู่
อ่าสำหรับตอนนี้ก็ยังกินยาฆ่าเชื้ออยู่นะคะก็ยังกินยาฆ่าเชื้ออยู่ แต่คิดว่าเดี๋ยวถ้าตรงพี่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็อาจจะกินนิดหน่อยเผื่อล้างล้างท้อง
แต่คุณหมอบอกไหมว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นติดเชื้อในกระแสเลือดมันเป็นเพราะ
เพราะอะไร
คุณหมอบอกว่าเกิดจากอากาศนะคะพี่ๆแล้วก็
อะไร
อากาศ ฝน ดิน ใช่ อากาศฝนดินแบบมาได้หมดเลย
ก็คือทำให้เราเป็นไข้แล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือดเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ตอนนั้นหนูงงมากหนูคิดว่าหนูแบบว่าเป็นหวัด แต่ว่าหนูไม่มีน้ำมูกเลยนะแล้วก็ test โควิด test โควิด test เอ่อ ไข้หวัดสายพันธุ์ เอ สายพันธุ์ บี สายพันธุ์อะไรอะไรเงี้ยไม่มีเลย ไม่มีไม่มีอะไรเลย
ถือว่าเป็นการป่วยหนักของตัวพี่มิวกี้เลยไหม
ก็สิ้นปีโหถือว่าหนักอ่ะก็คือเกือบตายอะค่ะ เกือบเกือบตายเลยอ่ะหนูใช้คำว่าเกือบตายเลยอะค่ะเกือบว่าเอาชีวิตไม่รอดอะไรเงี้ยก็คือหนูวันนั้นที่โพสในไอจีอ่ะเอาจริงๆนะหนูคิดว่าอะไรรู้ปะหนูคิดว่า ถ้าโพสเนี้ยเป็นโพสสุดท้ายอ่ะก็แบบ อย่างน้อยก็แบบแฟนๆก็ยังแบบว่าได้เห็นแบบโพสของเราแบบเป็นโพสสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย
แต่หลายคนก็มองว่าสิ่งที่เราโพสต์ในไอจีเป็นการอวยคอนเทนต์เพราะว่าเราเป็น influ มันมีมันมีมันมีสองคอนสองแง่มันมีคนเข้ามาคอมเมนต์ของพี่มิวกี้เรา
เขาบอกว่าคอนเทนต์หรือเปล่า
จริงเหรอ
รู้สึกยังไงบ้าง
เขาบอกว่าทำไมแบบว่าเหมือนอาการหนักแล้วทำไมยังโพสต์ไล่ยาวได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
ให้หลานเขียนนะนั่นน่ะ
อ๋อ
ให้หลานสาวเขียนให้ แบบว่าเหมือนแบบเหมือนเรานอนอยู่บนเตียงแล้วเราก็บอกเขาว่าแบบว่าเออช่วยเขียนให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ให้เขาพิมพ์ให้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ให้เขาพิมพ์ให้ค่ะใช่เขาช่วยพิมพ์ให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่า รูปอ่ะเลือกไว้แล้วคือวันนั้นไปเป็นวิทยากรให้มอกรุงเทพ รูปมันมีอยู่แล้วแล้วเราก็ รู้สึกว่า เออให้เขาโพสต์ไว้ให้เผื่อว่าแบบโพสต์นี้มันแบบสมมติว่าเราไม่ไหวในระหว่างที่การรักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างน้อยแบบแฟนๆก็ยังได้เห็นแบบว่าโพสต์สุดท้ายของเราอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
เสียใจไหมที่คนมองแบบว่าเอออาการป่วยเราแบบมองว่าป่วยเอาคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย
เออ เราจะขยับตัวอะไรเราเป็น influ ก็จะโดนมองว่าเป็นคอนเทนต์หมดเลย
เรื่องถ้าเรื่องนี้ไม่เสียใจอ่ะเพราะว่า ก็ ก็หนูยังไม่หนูยังไม่คิดเลยว่าจะมีคนคิดอย่างนี้นะ เพิ่งรู้เนี่ยเพิ่งรู้จากพี่ๆได้แหละ ใช่ไม่ได้ไม่ได้คิดค่ะไม่ได้คิด
แต่ก็ถือว่าปล่อยผ่านไปเพราะตอนนี้เรากลับมาแข็งแรงกี่
ไม่คิดเรื่องนี้
ทำงานได้แล้วปกติ
เปอร์เซ็นต์ละ
ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
กลับมาทำบุญหนักเลยไหมครับพี่มิวกี้
ก็เมื่อเช้ามีพระมาบ้านมีพระ รูปหนึ่งมาบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นพระที่นับถือมากๆอะไรอย่างเงี้ยท่านก็มาบ้าน
เขาทักอะไรไหม
ก็ อะไรนะคะ
เขาทักอะไรไหมหรือว่าเขาบอกอะไรไหม
เขาก็บอกว่า มึงยังไม่ตายหรอก เขายังไม่เอามึงไปหรอก มึงยังต้องอยู่สร้างประโยชน์ให้คนอื่นอีกเยอะ ก็เลยคิดว่าโอเคค่ะแต่ก็ แต่ก็เกือบอยู่นะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีอะไรหายห่วงแล้วหรือว่าต้องระมัดระวังอะไรไหม
ก็หนูคิดว่าอยากให้ทุกคนตอนนี้ระวังสุขภาพเพราะว่าตอนนี้เชื้อโรคมันเยอะมากๆซึ่งเราไม่รู้เลยว่ามันจะมาทางไหนอะไรเงี้ยอย่างเห็นล่าสุดเห็นเขาบอกว่าพี่หนุ่มกรรชัยก็เป็นใช่ไหมคะใช่เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเชื้อโรคมันจะมาทางไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วคุณหมอห้ามอะไรยังไงไหมคะ
คุณหมอไม่ได้ห้ามอะไรเลยดีมากที่คุณหมอไม่ได้ห้าม
แอลกอฮอล์ที่พี่บอก
อะไรนะคะ
แอลกอฮอล์
ไม่หนูไม่ห้าม
เนาะก็ยังทานได้
ก็จิบจิบได้
ต้องไม่มีหรือเปล่า
มีวายเออแต่พูดไม่ได้ขอโทษค่ะแต่ว่าก็ถือว่าโอเคเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
พี่จะฝากบอกอะไรแต่คนที่เป็นห่วงไหม
คุยขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ทุกคนที่เป็นห่วงก็แบบว่าดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณที่ ได้มาเจอกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะดีใจมากๆเลยค่ะดีใจสุดๆไปเลยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่มิวกี้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะถ่ายรูป
insert หน่อย insert หน่อย
อ่ะอินเสิร์ตตรงกลางก่อนอ่ะ อ่ะขอขอก่อนแล้วกันนะตรงนี้ถอยหลังนิดนึงถอยถอยหลังถอยหลังถอยหลังอ่าแล้วมากล้องนี้นะมาโอเคหนึ่งสองสามก่อนแล้วมานิดนึงนะคะหนึ่งสองสาม
ตรงนี้ต่อ
โอเคหนึ่งสองสาม
ตรงนี้ต่อนะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
สัมภาษณ์พี่หน่อย
เอากล้องนี้เลยค่ะพี่มิวกี้ค่ะเอากล้องนี้ก่อน โอเค ตรงกลางตรงกลาง insert ก่อน